สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของพี่สอง วันนี้มาพร้อมกับเกม Egypt Book of Mystery นะจ๊ะ สมุดบันทึกของ Egypt นั่นเองนะ วันนี้มีทุนมา หนึ่งหมื่น บาทเลยนะ นะ มาจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยนะครับ
Wow.
สำหรับเกมเกมนี้นะเป็นเกมจากค่าย PG นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจมากๆเกมหนึ่งเลยนะ มีฟีเจอร์ให้เราได้ซื้อกันด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ เงินทุนตรงนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ bet ตรงนี้ก็ปรับได้นะ สิบสอง บาทนะ แล้วแต่ว่าจะเอาเท่าไหร่นะ ตรงนี้เดี๋ยว bet สัก กลางๆนะ พอของปากของคอสัก สี่สิบแล้วกันเนาะ ฟีเจอร์ซื้อที่ สามพัน นะ จะยี่สิบก็ซื้อ พันห้าร้อย นะ ไปจัดกันก่อนครับ สี่ scatter เอาล่ะ ไปเริ่มตัวคูณแบบไหนดีอะ เอาแบบหนึ่งดีไหม เบาๆกันเนาะ นะครับ สิบห้า การหมุนตัวคูณหนึ่งนะ อ่ะ จะเป็นแบบ choice โอ้ ได้ห้าการหมุนนะ ตัวคูณ ตั้งต้นที่คูณสิบอ่ะ ก็เหมือนตัวเลือกที่สามอะเนาะ เหมือนตัวเลือกที่สามนะครับ หมุนห้าเที่ยวตัวคูณสิบ จัดไป เอาได้ Y มาเชื่อมตรงนี้ แปดสิบบาทนะ โอ้โห ตัว A ถึงข้างหลังเลย แปดร้อยแปดสิบ ต้องการ พันห้าร้อย นะ ต้องการ พันห้าร้อย นะ โอ้โห บิ๊กวินไปนะครับ สปินที่หนึ่ง เก้าร้อยหกสิบบาท ตัวคูณขยับไปนะ เป็นคูณสิบสองไปแล้วนะ อ้าว โอ้โห ตัว A ขาดไปเฉยเลย ตัว J ขาดไปอีก โอ้ย สงสัยจะแย่เว้ย เฮ้ย หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ย อ่ะ ได้คาถามา ร้อยสี่สิบสี่ ครับผม สิบนี่ไป ร้อยห้าสิบหก บาท อือหือ ขาดทุนอยู่นะ ขาดทุนอยู่นะ ได้มา พันสองร้อย นะครับ ไม่เป็นไร ขาดทุนร้อยกว่าบาทก็โอเค พอรับได้อยู่ อ่ะ ไปเลย สามพัน สู้ สี่การหมุนครับผม มา Mystery Choice นะจ๊ะ สิบรอบ สิบห้ารอบ โอเค ได้ สิบห้ารอบพอ คูณสิบ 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 โอ้โห คูณหนึ่งนะ เหมือนช้อยหนึ่งนะ เหมือนช้อยหนึ่งนะ สิบห้า การหมุนตัวคูณตั้งต้นที่หนึ่งนะครับ เอาละตรงนี้นกเสกมาปั๊บมีวายไหมอะถ้ามีวายจะสวยมากโอ้เป็นคาถานะได้นกมาครับร้อยหกสิบ คาถาโอเคละสวยเลยครับวายสองแถวแบบนี้ อีกพันสี่จ้า โอเคเลยจ้า พันสี่ครับ mega win นะตัวคูณไปห้าแล้วนะ ตรงนี้ mega win พันหกร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ เราต้องการ สามพัน เพื่อคืนทุนมามามาอ่าตัว J ตรงนี้แตกไปครับ สัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นลูกตาโอ้โหจะลุ้นได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะ ได้มาสามร้อยหกสิบนะครับ ขาดอีกพันหนึ่ง เหลืออีกสิบการหมุนอ่ะได้คิวตัวนี้เข้ามาสิบต่อเนื่องมาอีกแปดร้อยเก้าสิบหกเอาละสวยโอ้โหตัวเอขาดเอาแรก ก็ยังเป็น big win นะเก้าร้อยยี่สิบบาทนะฮะ ขาดอีกประมาณร้อยหนึ่ง จะคืนทุนนะ มามา ขอทุนคืนหน่อยอ่ะได้สิบตรงนี้ครับ ได้ A ต่ออีกร้อยสี่สิบสี่อ่ะคืนทุนละต่อไปเป็นกำไรแล้วนะจ๊ะ อีกห้าการหมุนนะผม โอ้โหตัว J ไม่เข้าเผาสอง มี Y มาเชื่อมให้ได้ร้อยแปดสิบ ตัว A ไปถึงข้างหลังเลยฮะสี่ร้อยสี่สิบตรงนี้โอ้โหตัว Q มีทำไมเยอะแยะแต่ไม่ได้รางวัล เอาละ J ตรงนี้มา เปลี่ยนเป็นงู J ตรงนี้จัดไปร้อยสี่บาทได้ Q เข้ามาสองร้อยยี่สิบคาถาสวยครับพันสามอืม เน้นๆหนักๆโอ้โหตัว K ไม่ ไม่แตกนะ mega win ไปอีกช็อตหนึ่งครับ พันหกตรงนี้ได้มาทั้งหมดห้าพันสี่นะซื้อไปสามพันได้มาห้าพันสี่นะ
ว้าว
เยี่ยมนะครับสิบห้าการหมุนตรงนี้ไม่เจ๊งนะนี่มีกำไรด้วยนะ ทุนไปที่หมื่นสองแล้วนะจ๊ะมาหมื่นถ้วนนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ อ่ะไปจัดฟีเจอร์กันซะหน่อยครับผม bet ยี่สิบเนาะพันห้าไปจัดเลยครับ scatter สี่ตัว เอาอะไรดี Mystery Choice ก็แล้วกันนะครับ ลุ้นๆเผื่อจะได้หมุนสิบห้าตัวคูณสิบ อ่ะหมุนสิบห้ามาแล้วตัวคูณสิบเป็นไงมาไหม โอ้โหหลุดไปซะงั้นนะตัวคูณหนึ่งเนาะ สิบห้าการหมุนครับผมมาลุ้นกันตรงนี้ เอาเสกก็สวยสิจ้างูด้วยโอ้โหได้มาสามสิบบาท ดันมาตอนคูณหนึ่งนะถ้าเสกมาตอนคูณยี่สิบนะ อร่อยเหาะเลยนะเนี่ยตัวคิวว่าผมได้มายี่สิบสี่มีคาถาไหมโอ้โหคาถาเยอะแยะไม่มีเผาแรกเนาะตรงนี้ได้สิบเข้ามาครับสิบแปดบาทเปลี่ยนเป็นงูแย่ ลุ้นยากอยู่ เอาล่ะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับกดลิงก์ใต้คลิปเสร็จแล้วท่านก็เตรียมเบอร์โทรศัพท์กับเลขบัญชีธนาคารเอาไว้นะฮะ ใช้ในการสมัครนะกรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่านนะครับ เพื่อรับรหัส โอ ที พี นะครับ เมื่อได้ โอ ที พี ก็นำมายืนยันกับระบบแล้วก็ตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็กรอกหมายเลขบัญชีธนาคารที่ท่านต้องการจะใช้ในการถอนเงินออกมาใช้ครับผม ง่ายๆแค่นี้เองฮะ ท่านก็จะมี user ในการเข้าเล่นแล้วนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ตัวคูณ สิบเอ็ด ครับผม เปลี่ยนเป็น Y ได้มา ยี่สิบสี่ บาทนะ ตัว Q แตกไป ตอนนี้เราต้องการ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวคูณ สิบสี่ แล้วนะตอนนี้ ได้ K เข้ามาอีก หนึ่งร้อยสิบสอง บาท รางวัลรวมอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พอดีพอดีเลย ได้ J ฮะ สี่สิบห้า บาท โอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อย เค ไปถึงข้างหลังเลย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ super mega win ครับผม โอ้โห spin นี้ spin เดียวรู้เรื่อง รู้เรื่อง สองพันเจ็ดร้อย ไปแล้วนะ ซื้อ พันห้าร้อย ได้มา สองพันเจ็ดร้อย ก็กำไรนะสิจ้า โอ้โห ตัวนี้ได้ตัว K เข้ามาแถบท้ายอีกนิดนึงฮะ last free spin นะ total win จัดไป สองพันเก้าร้อย นะ โอ้โห ได้นี่ครึ่งครึ่งเลยนะ ซื้อ พันห้าร้อย ได้ สองพันเก้าร้อย นะจ๊ะ คุณตอนนี้ไป หมื่นสามพัน แล้วทุกคน ไป หมื่นสามพัน แล้วนะ อืมอืมเล่นไม่ยากฮะ Egypt Book of Mystery อ่ะ ได้รางวัลลงมาอีกสามสิบบาทนะครับ เปลี่ยน ไม่น่าจะซื้ออะไรได้ โอ้โห เจ เอาละปรับ bet กันหน่อยฮะ จัดไป เจ็ดพันห้าร้อย bet หนึ่งร้อยนะ เจ็ดพันห้าร้อยเลยนะ เอาแบบให้ช็อกโลกกันไปเลยครับ เอาอะไรดีอ่ะ ที่มันน่าจะแตก กลางๆเนาะ สิบสองการหมุนฮะ ตัวคูณตั้งต้นที่ห้านะ มาลุ้นกันตรงนี้ ซื้อไป เจ็ดพันห้าร้อย เชียสิบ อ่า ได้มา สามร้อยยี่สิบห้า บาท ตรงนี้ ได้มาอีก หกสิบ โอ้โห แตกไปถึงข้างหลังฮะ ได้มา เจ็ดร้อย สัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นคาถาได้ไหมมีตัว J กับคาถาเชื่อมอยู่ ห้าร้อยหกสิบ มี Y ได้อยู่ น่าจะได้สร้อยคอครับผม น่าจะได้สร้อยคอครับผม หกพันสี่ร้อย เอาวะ ตัว K ตัวนี้ สามพันสองร้อย เอาดิวะ ได้ Q อีกร้อยกว่าบาท โอ้ เรียบร้อยครับ Big Win นะ super mega win แน่นอนฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาท โอ้โห เลขแม่งจะสวยอะไรขนาดนี้ กำไรแล้วนะจ๊ะ ตัวคูณไป สิบสอง แล้วทุกคน ขอ J แหมไม่มาว่ะ มีคาถาซะอย่างนั้น ได้ K ตอนนี้มา หกร้อยห้าสิบ ครับผม ได้สิบต่ออีกร้อยสี่สิบ แหมไม่มี J นะ ไม่มี J ไม่มี Q นะ ตรงนี้สร้อยคอไปสี่ร้อยห้าสิบโอ้โหกำไรเน้นๆเลยฮะ อีกสามการหมุน ตัวคูณสิบหกแล้วนะ ได้ K ตัวนี้เสกอีกต่างหากโอ้เสกแต่ว่าไม่เข้านะขอ A ไหมขอ A ไหมโอ้ได้เป็น J อืมต่อเนื่องไม่ได้นะมาพันเก้านะตรงนี้ อ่ะจบลงครับได้มาหมื่นสี่นะ ฟีเจอร์นี้ได้มาหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบห้าบาทนะครับตีไปเจ็ดพันห้านะโอ้ครึ่งครึ่งเหมือนกันนะ อันนี้เงินทุนไปสองหมื่นแล้วนะสองหมื่นกับอีกเจ็ดร้อยนะครับผม น่า ใช้ได้เลยใช้ได้เลย อยากมีเงินใช้ง่ายๆก็รีบสมัครกันมาเยอะๆนะครับสมัครเสร็จแล้วก็โอ้โหนี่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 ลุ้นอีกลุ้นอีกลุ้นอีกถ้าเข้านี่ เวอร์นะเวอร์นะยังได้ลุ้นอยู่ครับยังได้ลุ้นอยู่ถ้าเข้านี่กำไรเห็นๆแล้ว bet แค่ร้อยเดียว bet หนึ่งร้อยแต่ว่าเข้า scatter เข้า scatter เข้าหน่อยปั๊บโอ้ไม่เข้าแต่ยังได้ลุ้นจัดมา ขอเหอะขอเหอะขอเหอะ scatter ปั๊บอ้าวเข้าจ้าข้างบนฮะข้างบนเข้าครับผม เรียบร้อย bet หนึ่งร้อยด้วยโอ้เข้า scatter แบบนี้ก็ สนุกสิจ้า จัดไปจัดไปมา เอา Mystery Choice นี่แหละครับเผื่อฟลุกอีกรอบหนึ่ง ขอสิบห้าการหมุนขอสิบห้าการหมุนโหได้แค่ห้าเองตัวคูณต้องสิบแล้วแหละ ตัวคูณต้องสิบแล้วแหละโอเค
Okay.
มา ห้าการหมุนนะตัวคูณสิบเดี๋ยวดูซิจะได้เท่าไหร่นะครับ อยากมีเงินใช้ง่ายๆนะสมัครกันเสร็จแล้วก็ ทัก ไลน์ แอดไปเลยนะครับทัก ไลน์ แอดในเว็บไซต์ไปเพื่อขอโปรแกรมแฮกนะทุกคนนะโปรแกรมแฮกในส่วนของสล็อตและก็บาคาร่ากันนะครับ ตรงนี้ได้ big win กันไปครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี่นี่ bet ร้อยเดียวนะได้มา สามพันหนึ่งร้อย นะ โอ้โหกำไรเห็นเห็นเลย รวยกันเห็นเห็นเลยนะครับ อืม ตอนนี้ได้เก้าร้อยฮะเมื่อสักครู่นี้แปดร้อยนี่เก้าร้อยมีตัววายเชื่อมอีกพันเก้าโอ้โห อิ่มอร่อยเหาะเลย Egypt Book วันนี้ สามพันหกร้อย ฮะ mega win สำหรับ spin นี้ครับ สุดยอดเลยอะ จบลงนะครับจบลงไปแล้วได้มา เจ็ดพัน นะ total win ตอนนี้ได้มา หกพันแปดร้อยสิบ บาทนะครับอ่ะ ก็เรียบร้อยลงไปนะวันนี้คงพอละกำไรหมื่นกว่าบาทนะก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะทุกคนนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ